เรามาทำต่อกันในหน้าที่ 52 นะคะ ก็คือมาแยกส่วนประกอบของทรง3มิติค่ะว่าประกอบไปด้วยรูปเรขาคณิต2มิติชนิดใดบ้าง ในข้อที่ 4 นี้นะคะ ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ หรือปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเอง จะมีหน้าตัด2หน้านะคะ หน้าตัดหรือฐาน2หน้า ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เดี๋ยวเรามาวาดกันเลยค่ะ ก็ควรที่จะมีขนาดที่เท่ากันทั้งสองรูปนะคะ นักเรียนจะใช้ไม้บรรทัดวาดหรือว่าจะเอามือวาดก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ เราก็เขียนเลยว่าหน้าตัดหรือฐาน ต่อมาหน้าข้าง ข้างๆนี้นะคะ คือโดยรอบเนี่ยจะมี4รูป เป็นรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน ผิวข้างที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากันค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาวาดด้านใหญ่ก่อนนะคะ ด้านใหญ่นี้นะคะ เราสังเกตเนาะ ด้านกว้างเนี่ย มันก็จะเท่าด้านกว้างของหน้าตัดนะคะ เนี่ย เราก็ควรที่จะวาดให้เท่ากัน ส่วนความยาวก็แล้วแต่เลยค่ะ อาจจะยาวกว่านิดนึง เพื่อให้ดูว่ามันเป็นทรงยาวๆนะคะ ได้แล้วหน้าข้างที่เป็น ด้านตรงข้าม ต่อมามาดูด้านตรงข้ามที่เป็นด้านเล็กนะคะ เราก็ ความกว้างของด้านตรงข้ามที่เป็นด้านเล็กเนี่ยของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจะต้องเท่ากับความกว้างของหน้าตัดหรือฐานนะคะ ก็ วัดไว้เท่าไหร่ก็ต้องวาดเท่านั้นนะคะ นี้ก็1เซน ความยาวก็ต้องเท่ากับความยาวของ รูปหน้าข้างที่เราวาดไปนะคะ ก็คือประมาณ2เซนครึ่ง อันนี้ความยาวไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเท่านี้ ไปทุกอันนะคะ ก็คือว่า ให้ดูให้มันเหมาะสมสวยงามค่ะ นักเรียนอาจจะเอาความยาวที่สั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ค่ะ เราก็จะได้แล้วก็คือหน้าข้างนั่นเอง เสร็จแล้วในข้อที่ 4 ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 5 ค่ะ ก็จะเป็นปริซึมเช่นกัน แต่ดูจากหน้าตัดหรือฐานแล้วเนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือจะเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็มาวาดกันก่อนเลย เป็นรูปสามเหลี่ยม 2 รูปนะคะ แล้วก็กะเอาให้มันดูสวยงาม หน้าตัดหรือฐาน ต่อมาหน้าข้าง ดูจากหน้าตัดแล้วเนี่ยด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากันหมดเลย มันก็ควรที่จะเป็น หน้าข้างเนี่ยควรจะเท่ากันหมดทุกด้านนะคะ เราก็มาวัด ว่ามันเท่าไหร่ มันประมาณเซนครึ่ง เราก็วัด แล้วแต่นะคะ ตรงนี้คือแล้วแต่เราเลยว่าเท่าไหร่ เราก็ให้เท่ากับที่เราเคยทำนะคะ เราก็จะได้ หน้าข้างแล้วนะคะ หน้าข้างหรือผิวข้างนั่นเอง ต่อมาในข้อที่ 6 ค่ะ ลักษณะของทรงสามมิติในข้อที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมเราก็วาดฐานก่อนเลย เป็นรูปสี่เหลี่ยม ก็กะขนาดเอานะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ฐาน ต่อมาหน้าข้างหรือผิวข้างก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็วาดเลยสามเหลี่ยมทั้งหมด 4 รูป กะเอาให้มันดูสวยงาม ก็จะเป็นหน้าข้าง เดี๋ยวไปดูกันที่หน้า 93 ต่อเลยค่ะ นิดนึงนะคะ หน้า 93 เป็นการตอบคำถามสั้นๆนะคะ หน้า 93 นี้เขาสั่งว่าถ้านำรูปเรขาคณิต 2 มิติที่กำหนดมาประกอบกัน จะได้รูปเรขาคณิต 3 มิติชนิดใด เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เนี่ยมีรูปสามเหลี่ยม 2 รูป แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยทั้งหมด 3 รูป ดูจากฐานหรือหน้าตัดที่ให้มาแล้วนะคะ ก็คือ มี 2 หน้า การที่มีฐานหรือหน้าตัด 2 หน้าเนี่ยก็แสดงว่ามันต้องเป็นปริซึมนะคะ แล้วเป็นปริซึมอะไรก็ดูที่หน้าตัดฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็คือเป็นปริซึมสามเหลี่ยมค่ะ เราก็เขียนไปเลยว่าปริซึม สามเหลี่ยม ต่อมาในข้อที่ 2 ในข้อที่ 2 นี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมที่เท่ากันหมดเลยทุกด้าน อันนี้ก็คือเป็นปริซึมสี่เหลี่ยม หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือ ลูกบาศก์นั่นเอง ลูกบาศก์เราใช้ลูกบาศก์ก็ได้ค่ะ ถ้ามันเป็นทรงสามมิติที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกด้านแบบนี้นะคะ ให้นึกถึงลูกเต๋า มันคือลูกบาศก์นั่นเอง ต่อมาในข้อที่ 3 ค่ะ มีรูปสี่เหลี่ยม 1 รูป แล้วก็รูปสามเหลี่ยม 4 รูป แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้ต้องเป็นฐานแน่นอนใช่ไหมคะ แล้วก็ รูปสามเหลี่ยม 4 รูปเนี่ยต้องเป็นด้านข้างแน่นอน การที่มีฐานด้านเดียวก็แสดงว่าเป็น พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมา ข้อที่ 4 มีฐานเป็นรูปวงกลม แล้วมี หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้ให้เรานึกถึงอะไรคะ ปริซึมชนิดหนึ่งแต่ว่ามันมีฐานเป็นวงกลม นั่นก็คือทรงกระบอกนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ ลักษณะนี้ ดูจาก ลักษณะแล้วนะคะอันนี้น่าจะเป็นฐานหรือหน้าตัด และอันนี้2อันนี้จะเป็นผิวข้างที่อยู่ตรงข้ามกัน2อันนี้ก็จะเป็นผิวข้างที่อยู่ตรงข้ามกัน ก็แสดงว่าเป็นปริซึมนะคะ ปริซึม สี่เหลี่ยมหรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองเราก็เขียนไว้เลย ก็เสร็จแล้วนะคะใน หน้าที่ 92 แล้วก็ 93 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ